ศิลปินไทยสู่เวทีโลกกับการรวมพลังครั้งสำคัญ พี สะเดิดนำทีมศิลปินลูกทุ่ง จัดงานแถลงข่าว โครงการ We Love Thailand The Musical Beyond Frontiers เรารักประเทศไทย ดนตรีไม่มีพรมแดน การเดินทางของดนตรี วัฒนธรรมและสายสัมพันธ์ ซึ่งเป็นการเชื่อมสายสัมพันธ์ศิลปวัฒนธรรมไทย และดนตรีของโลกตะวันออกสู่ตะวันตก โดยโครงการนี้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สิบแปด ปี ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงวัฒนธรรม และบริษัททองกวาวเอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ล่าสุดได้มีการแถลงข่าวขึ้น ณ วัดโพธิ์ โดยได้รับเกียรติจาก นายประสพ เรืองเงิน ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม มาร่วมเป็นประธานในพิธี บรรยากาศในงานแถลงข่าวมีการแสดงโชว์ชุดพิเศษแบบอลังการจัดเต็มจากศิลปิน และปรมาจารย์แห่งเสียงเพลง นำโดย พี สะเดิด อาจารย์สวัสดิ์ สารคาม ตุ๊กกี้ และต่ายอรทัย แสงสีเสียงอลังการยามค่ำคืนของเจดีย์วัดโพธิ์ที่สวยงามตระการตา
อ๋อพร้อมเนอะอ่ะท่านครับอยากให้พูดถึงโครงการครั้งนี้ครับทางกระทรวงวัฒนธรรมได้สนับสนุนเพื่อเป็นการส่งเสริมเผยแพร่วัฒนธรรมไทยอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางคุณพี สะเดิดนะครับแล้วก็ศิลปินอีกทั้งสามท่านไม่ว่าจะเป็นคุณต่ายอรทัยคุณตุ๊กกี้แล้วก็อาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับที่ อ่า มีความตั้งใจที่จะนำเรื่องของความเป็นไทยเผยแพร่ไปสู่ต่างๆประเทศซึ่งกระทรวงเองก็มีบทบาทในทำในการส่งเสริมในการเผยแพร่ของแลกเปลี่ยนของวัฒนธรรมไทย ในเวทีนานาชาติอยู่แล้วนะครับเราก็เห็นว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ส่งเสริมสนับสนุนศิลปินเหล่านี้ได้ไปทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งในขณะเดียวกันนะครับ การดำเนินงานครั้งนี้นะครับกก็จะก่อให้เกิดผลดีอย่างน้อยสามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คืออย่างที่ผมเรียนไปว่าศิลปวัฒนธรรมนั้นจะทำให้เกิดความเข้าใจอันดีของคนในสังคมทำให้คนมีความสุขทำให้คนสามารถที่จะใช้สิ่งเหล่านี้ในการพัฒนาสังคมได้ด้วยส่วนที่สองคือเรื่องเหล่านี้ก่อให้เกิดเศรษฐกิจเกิดอาชีพเกิดรายได้ทั้งระดับท้องถิ่นและก็ระดับนานาชาติได้ด้วยส่วนที่สามคือซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลอยากส่งเสริมเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นการเอาศิลปวัฒนธรรมและก็ศิลปินที่มีความเป็นไทยอยู่ในตัวอยู่แล้วไปเผยแพร่ในต่างประเทศจะทำให้คนในต่างประเทศนะครับได้รับการยอมรับ เมืองไทยและก็ส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวและก็สิ่งอื่นๆตามมาการไปในครั้งนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าไปเฉพาะศิลปินกับดนตรีแต่หมายถึงว่าเป็นพาหนะในการนำพาสิ่งอื่นไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะการ นาฏศิลป์เรื่องของอาหารเรื่องของสินค้าต่างๆก็จะตามไปด้วยผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้แหละเป็นบทบาทสำคัญที่กระทรวงต้องรีบมาให้การสนับสนุนและก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
ครับอ่ะพี่พีครับสำหรับโครงการนี้สิบแปดปีแล้วครับจะมีโชว์พิเศษอะไรแล้วก็จะไปประเทศไหนบ้างครับพี่พีครับ
ครับ ครับ มีอยู่ สี่ถึงห้า ประเทศนะครับประเทศแรกคือประเทศ
ครับ
เอ่อ เยอรมันนะครับ สอง เมืองคือเมืองวูฟสเบิร์กนะครับ แล้วก็เมือง เอ่ แฟรงก์เฟิร์ต
ครับ
นะครับแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เมืองแฟเดนเบิร์กนะครับแล้วก็มีปารีสแล้วก็มีฟินแลนด์เฮลซิงกิแล้วก็อาจจะมีที่เนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับที่ที่อัมสเตอร์ดัมนะครับผมแล้วก็การโชว์พิเศษในปีนี้ก็คือเราจะพิเศษที่ปารีสนะครับความยิ่งใหญ่ก็คือมีอาจารย์สวัสดิ์มีพี่หนึ่งจักรวาลน้องต่ายอรทัยน้องตุ๊กกี้
ค่ะ
ไปร่วมแจมดนตรีที่ไปสื่อสารเกี่ยวกับภาษาดนตรีจริงๆนะครับความงดงามของน้องทั้งสองมีอยู่แล้วคือหัวใจที่เป็นคนไทยความรอยยิ้มความสนุกสนานส่วนน้องต่ายก็คือวัฒนธรรมแบบเต็มที่มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
<chuckles> ผ้าไทยชุดค่ะ
ชุดผ้าไทยนะครับเสียงเพลงเสียงดนตรีพื้นบ้านที่ผสมผสานอยู่ในท่วงทำนองของน้องอยู่แล้วส่วนผมทุกภาคก็คือสี่ภาคจะไปรวมคอนเสิร์ต
เก่งมาก
พีสะเดิดอยู่ในใน
ครับ
ในโชว์
เนื้อเนื้องานเดียวกันนะครับส่วนอาจารย์จะเป็นเครื่องไทยเครื่องอีสาน
อืม
พิณโหวดแคนนะครับส่วนพี่หนึ่งก็จะเป็นร่วมสมัยนะครับเปียโนแต่มีสำเนียงที่เป็นไทยชัดเจนมากรวมถึงศิลปินชาวฝรั่งเศสจะร่วมแจมดนตรีกับเราด้วยในวันนั้นส่วนความพิเศษของทุกประเทศก็มีเช่นเดียวกันนะครับเราก็จะนำโขนนำภาพที่เป็นน้ำจิ้มที่ทุกคนได้ดูกันเมื่อกี้ไปเผยเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยที่คิดถึงบ้านที่ขาดกำลังใจวันนั้นเราจะไปให้กำลังใจพี่น้องไทยพี่น้องลาวนะครับเป็นสายสัมพันธ์ที่เราอยากจะไปไปมอบความสุขให้จริงๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตในต่างแดนรวมถึงชาวต่างชาติที่
อืม
ไม่เคยรู้จักเมืองไทยมาก่อนครั้งนี้จะได้รู้จักเมืองไทยเพราะเราจะยกแผ่นดินไทย ไปไว้ที่นั่นเลยครับผม
นี่
<chuckles>
พี่ต่ายครับความรู้สึกที่มาร่วมงานโชว์ครั้งนี้แล้วก็จะมีโชว์อะไรพิเศษไปโชว์ที่นู่นบ้างครับความพิเศษ
ค่ะ ก็ในมุมของต่าย ก็คือเราก็นำเพลง ที่เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านบ้านเราค่ะ ก็อาจจะมีทั้งเพลงไทยอีสาน เพลงลูกทุ่งหมอลำนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทย ชาวไทยอีสาน พี่น้องชาว สปป.ลาว เวียงจันทน์นะคะ ที่ไปอยู่ที่นู่น แล้วก็บางคนอาจจะได้กลับบ้าน แต่บางคนก็ไม่มีโอกาสได้กลับมาเลย แต่เราก็เชื่อว่า เพลงเหล่านี้นะคะสามารถเชื่อมโยงกำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ไปบอกเล่าวัฒนธรรมด้วยกัน ด้วยความห่วงใยผ่านเสียงเพลง คิดว่าทุกปีเราได้มีโอกาสไป แต่ว่าครั้งนี้เราก็ไปในฐานะกระทรวงวัฒนธรรมที่สนับสนุนเราด้วย ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำคือ คือเราเต็มที่มากกับกำลังใจที่เราเตรียมพร้อมที่จะไปมอบให้กับทุกคน ทุกคนก็จะได้เห็นทั้งเพลง แล้วก็ทั้งเสื้อผ้าชุดอะไรต่าง ๆ ที่บ่งบอกความเป็นวัฒนธรรมไทย ทุกคนก็จะได้เห็นแน่นอนในวันนั้นค่ะ
อ่ะพี่ตุ๊กกี้ครับความรู้สึกแล้วก็โชว์ที่จะนำไปโชว์ที่นู่นครับมีอะไรบ้างครับ
ก็จะบอกว่าในเรื่องราววัฒนธรรมเราทั้งหมดไปด้วยกันในเนื้องานเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าสำหรับตุ๊กกี้แล้วเน้นย้ำเรื่องความสนุกสนานแน่นอนค่ะ แล้วก็นอกจากรำจากพี่พีมอบให้โอกาสตรงนี้แล้ว ก็ไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยร้องเพลงด้วย
อืม
งานนี้คำเดียวแล้วค่ะ จวดแน่นอนค่ะ <laughs>
ครับอาจารย์ครับจะมีความพิเศษหรือโชว์ที่จะแบบแต่งเพลงเรียบเรียงใหม่เพื่อไปสำหรับโครงการนี้
อ่าตรงตรงนี้ผมถือว่าเป็น
ครับ
ในส่วนตัวผมนะ
ครับ
เป็นกำไรชีวิต
ครับ
นะครับ เป็นกำไรชีวิตที่น้องเขามอบให้ให้มอบโอกาสให้หลาย ๆ ครั้งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันล้ำค่าที่สุดที่มันหาไม่ได้ก็คือว่า เราได้นำสิ่งที่เป็นเครื่องเครื่องดนตรีพื้นบ้านเราเนี่ยนะฮะเช่นพิณแคนโหวดซอหรือว่าโปงลางหรือว่าเครื่องดนตรีชิ้นอื่นเนี่ย ไปบรรเลงให้พี่น้องที่เป็นคนไทยหรือว่าคนเอเชียเนี่ยได้ชม อย่างน้อยๆเขาได้ได้หวนนึกถึงสิ่งที่เขาเคยอยู่เมืองไทยนะครับ คนเขมรคนลาวคนไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เขาหวนนึกถึงบ้าน อย่างน้อยๆเราก็เป็นยาชูกำลังให้เขานะครับทำให้
อืม
มีความรู้สึกว่าคิดถึงบ้านแล้วก็มีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็นำสิ่งดีๆที่บ้านเราเนี่ยไปสู่วัฒนธรรมต่างประเทศ ให้ประกาศศักดาให้เรารู้ว่านี่คือคนไทย นี่คือศักยภาพของไทยคนไทย นี่คือศักยภาพของศิลปิน นักร้องนักดนตรีคนไทย จะนำสู่โลกกว้างในครั้งนี้ครับ
อ่ะพี่พีครับฝากหน่อยครับสำหรับโครงการนี้ครับ
ครับ ชื่อโครงการ We Love Thailand The Music Beyond Frontiers นะครับ แล้วก็อ่าชื่อไทยคือเรารักประเทศไทย ดนตรีไม่มีพรมแดนนะครับอ่าการไปของเราครั้งนี้ คอนเซปต์ก็คืออ่าเสียงดนตรี ศิลปะวัฒนธรรม และก็สายสัมพันธ์นะครับ ผมก็อยากให้อ่าพี่น้องชาวไทยมีความสุขในทุกพื้นที่ที่เราจะไปเผยแผ่วัฒวัฒนธรรมในครั้งนี้ แล้วก็อยากให้เห็นหัวใจของพวกเราที่เป็นคนไทยจริง ๆ อยากจะนำเสนอความเป็นไทยทุกมุมในเชิงอ่าดนตรีนะครับ ให้ทุกคนได้อ่าคิดถึงบ้าน ให้ทุกคนได้มีความสุขกับการอ่าพวกเราได้ไปและได้กำลังใจต่อสู้ชีวิตในต่างแดน รวมถึงการเชิญชวนชาวต่างชาติให้มารู้จักประเทศไทยมากขึ้น ผ่านบทเพลง ผ่านชุดสวยๆ ผ่านการพูดคุย
อืม
การเดินทางไปทุกซอกทุกมุมทุกซอยของของแต่ละที่ที่เราจะไป ขอให้เป็นอ่าประโยชน์ต่อประเทศชาติของเราครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะขอบ
ครับเดี๋ยวอินเสิร์ต
ะ
คุณนะคะ